ว้ายมาสวัสดีจ้าพี่น้อง น้องพ่อใหญ่ตัดหญ้าไว้ให้ ตาเราตัดหญ้าไว้ให้ หญ้าอยู่หน้าบ้าน เฮ็ดหยังพ่อ พ่อใหญ่เราเก็บบักพริก ไปกินกับส้มบ่ เราไปกินกับหม่ำไข่ปลา ฝนรินเด้อนี่พี่น้อง ฝนตกริน แล้วน้องบีสิเอาหญ้าออกไปหน้า ตาตัดหญ้าไว้ให้แล้วมื้อนี้ กับมื้อวานเฮาก็ตัดไว้มื้อวานไปค่ำๆพี่น้อง ฝนมันตก พอได้หน่อยเลยงานมาค่ำก็เลยได้ไปตัดค่ำ มันตาเราตัดมาไว้ให้กับในกระสอบ ฝนตกฝนตก มากินข้าวนำกันพี่น้องจักสิกินหยังฝนมันริน ตลาดก็บ่มีกับข้าวน้องบีเอารถใหญ่ไปส่งน้องพิมพ์ก็ฟ้าวออกมาพอได้หน่อยไปเฮ็ดงาน
โอ้ย กินหยังล่ะพี่น้องเอ้
แม่น
เฮ็ดบักพริก
ย
จักสิกินนำหยัง
จักกินหยัง
ได้หมกปลา หมกปลาตาแล้วจ้ำส้มไข่ปลาแล้วก็ทอดดากไก่ทอดโครงไก่น่ะพี่น้อง หนึ่งลวกผักแต่มื้อคืนนี่
พอมักจมปลาน้อยหนึ่งจม ที่ปลาหนึ่ง
แต่ว่าแซ่บเด้ส้มอันเหลืองๆนี่แม่ส้มขี้ไข่บ่ ส้มไข่ปลานี่แซ่บอยู่ ไปกินข้าวเดี๋ยวน้องบีไปปั่นกินข้าวกัน มันแห่งบ่ค่อยมีเนาะ
มันบ่มี
ส้มปลาน้อยไหมพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
จมปลาน้อยพอมักครับ
เห็นบ่น้องเที่ยน้องบีไปนั่งมันสิบ่เห็นนะ สีข้าวฝนก็ตกริน เด็กน้อยไปโรงเรียน เมื่อคืนก็ปลุกเอายาให้กินเที่ยงคืนน้องไม้ ไปกินข้าวก่อนพี่น้อง สวัสดีอีกรอบได้ยินบ่อาจบ่ได้ยินอยู่ไกล กินบ่นี่ กินบ่ ใช้บ่ได้ ข้าวกล่องเล็กน้อย <laughs> ของเล็กน้อยกิน
ไปหน่อยกินบ่เบิด
บ่หมดเออ คือไม่กินไปโรงเรียนทั้งได้กินบ่หมด กินบ่แต่สิบ่ใส่หมดทั้งกิน
เป็นบ่ต้มไข่ปลา
ผมค่อยปลา
เห็นบ่ลูก
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บเด้แซ่บแซ่บ
แต่ว่าต้องกินกับบักพริกเด้ ทั้งกินเปรี้ยวๆก็มันกับบ่เท่าใดพ่อใหญ่ไปเก็บบักพริก
เผ็ด
ว้ายนี่ สดกันสด มีน้ำ เดี๋ยวนะ มันบังกล้องเดี๋ยวนะ
แท่นที่เป็นสีหามได้เนาะ ต้มปลาหรือว่า
เป็นหยัง
เอาปลาลูกปลา
อ๋อไข่มัน
ไข่มัน
ถ้าเจ้าเห็นมาขายเนาะเป็นสินค้าเพิ่นเนาะ หาจากไหน
แท่นที่สิ ปามไว้หลา
มันไม่กลัวว่ะ ดากไก่นั่นอันนึงพอ คนละดาก เพิ่นกินดากไก่เอานึงเอาไป คนละอัน
มันพลอยพอดีแขว ผู้เฒ่า
เที่ยงบ่
นั่นละ
บ่จากเอานั่นเอา มันบังกล้อง เฮ้ยเอาออก
บังกล้อง
เออบ่ไปหันเราบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยัง
พริก
พริกอันนี้เอามาแต่เชียงรายคุณได้พี่น้อง คุณได้แต่ภาคเหนือคุณพันธุ์มัน แต่ภาค เหนือคุณ เอามาแต่เชียงรายเฮ็ดพอดีพอดี
แต่ว่าเกิดอยู่หมดปี
กินหมดปี
หน่วยบ่ใหญ่ได้หน่วยน้อยๆนึงเนาะ
หน่วยน้อย
มันเกิดตลอด
เอามาแต่เมืองเชียงรายได้ แต่อำเภอ
เหม่งไร่
พญาเม็งราย บ้านหนองบัวบ้าน หลาน
บ้านน้องยายแม่นบ่ฮึ น้องของยายแล้วไปได้เมียอยู่พุ่น ไปได้เมียอยู่เชียงราย น้องชายยาย
พอไปยาม หลายปีแล้วล่ะ 2-3 ปีแล้ว
ตกบนมือ
มันหมองขึ้นบักแล้ว
เดี๋ยวว่าบ่เสียหนาว
เสียกันฝนอยู่ เอาขนมให้ก็บ่เอา เอาแต่อีจอย อ้วนบ่เอา
ลิ้นบ่แข็งมันก็หนาวเลยอยู่ในห้อง ใส่ไว้ร่ม
ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้ออันนี้ เสื้อแขนยาวนักเรียนนี่
ง่ายนะ
เสื้อแขนยาวก็บ่เอา เอาแต่ว่าเอาคันห่มอยู่
คันผู้ใดอยากได้แนวมาเอาเด้อ ให้มันแดงสุกแดงซะก่อน พอสิเก็บปลูกยา
แม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้แดงจักเทื่อ <laughs> มีแต่หมดก่อน มันบ่ได้สุกจักเทื่อพี่น้อง
มันแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง พริกอันนี้ บ่แม่นเว้าเล่นเด้
มีแต่หมด น้อยน้อยๆก็หมด มันพอดีกิน คนผ่านไปผ่านมาพอดีเพิ่นก็ขอนำ มันบ่ได้ถือว่าเผ็ดเนาะ พอดี
กินกับส้มปลาน้อย กินกับส้มงัว
บ่ได้แก่จักเทื่อ กับเผ็ด
มึงไง บ่ได้ว่าหน่วยใหญ่เด้ แฮงเผ็ด
หน่วยละคำ ฝากเลยเด้อลูก ฝากไว้ไลค์กดแชร์ให้หลานนำแหน่
มื้อใดยากก็บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้อง แล่นหลบหน้าหลบหลังอยู่
พอก็ได้กินนำอีนี่ล่ะ
มื้อนี้สำบายตาได้ตัดหญ้าไว้ให้นำ เมื่อวานไปตัดฝนริน ยามฟ้า ได้สี่หอบค่ำๆ 6 โมง แม่ไปยามมื้อเช้ามันหมด มันบอก นี่มัน มัน
ถ้ามันอะไรฉีดยา เขาบอกเป็น มันนั่น
อันนั้นเพิ่นฉีดยายาบ่เอา อยู่หน้าเจ้าของมีอยู่
ตัดให้ดอกดอน
โอ้ย เจ้าไปกล่าวมาหยัง
ตัดทิ้ง แล้วต้องไปเข้า
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆ โอ้ แบตน้องบีสิตัดไม่โล ตาโคบ่ต้อง เพิ่นสิย่างมาหาเฮา
ข้อหน้าเลยเถอะน้อง
ไป ไปพุ่นเด้อ พุ่น อ้ายยังนั่งอยู่พุ่น ไปแล้ว มา ไปก่อนพี่น้องบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามก่อน คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาน้องบีขอไปชาร์จแบตก่อน เก็บสมวดตัดบ่ได้ลำลากัน ไปก่อน กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง